สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอาวะ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่อครับผม
ครับครับครับ
ตอนนี้จานลอยมาฮอด เสรภูมิครับเสรภูมิ
เดี๋ยวพูดแล้ว
นะครับพอดีคุณพ่อเพิ่นสั่งจิบโปมเนาะพ่อเนาะ
ที่ผมกับปลาแดก
ครับกับปลาแดกเนาะ ไม่มีสองเจ้าอีกเจ้าหนึ่งอยู่อยู่อยู่ข้างหน้านี่นะครับเพิ่นสั่งไปสองเจ้าพอดีคุณพ่อเพิ่นสั่งจิบโปมแล้วไปเอาจิบโปมมาอีพ่อก่อนโอ้ย
ว่า
อีพ่อมันก็เป็นแฟนคลับ FC
ครับ
แฟนคลับ FC สาวน้อย
จานร้อยนี่แหล้ว
นะครับ
สาวหน่อยว่าจานร้อยนี่แหละน้ำตลอด
ครับผม นะครับ พ่อเพิ่นก็เลยว่า
น้ำตลอด
เฮ็ดจานลอยเมื่อบ้านสั่งจิโปมเพิ่นว่าก็เลยเอามาแวะให้พ่อนำก่อนสิเข้าบ้านเพียงนะครับออกออกออกนี่ไปนี่นะพ่อเนาะ
เออ นี่เลี้ยวขวาไปนี่ไฟแดงเลี้ยวขวาไปเลยเขาเรียนเลยบ่เนี่ย
เดี๋ยวกลัวก็ไปร้อยเอ็ดนะพ่อเนาะ ครับผมเดี๋ยวจิโปมให้คุณพ่อก่อนครับพี่น้องครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับยังไตเหี่ยวเหี่ยวอยู่นะพ่อพ่อของพ่อจักถุงก่อน
สาม
สามถุงนะพ่อเนาะ
สามถุง
ถุงละร้อยตัวนี่
เออเออสามถุง
ยังไตเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวอยู่นี่เพราะว่าเขาเอาใส่น้ำแข็งมามันเย็นนะพี่น้อง
เออ
นี่ครับ
สามถุง
ยังสดๆอยู่เลยพ่อยังไตอยู่เลยนี่เด้อ
อ่าว่างกันเดี๋ยว
ครับ
ก็ได้เป็นเงิน
หนึ่งสองสามปลาแดก
แดกกระปุกหนึ่ง
ครับ นี่ครับปลาแดกตอน
ขยันจังเลยการร้อยขยันจังเลย
ปลาแดก เฮ็ดไปแล้วพ่อเพราะได้ค่างวดรถครับ
อืมอืมอืม
เล็กๆน้อยๆครับผม
ดีแล้วเก็บเล็กผสมน้อยเก็บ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 
ครับนี่ปลาแดกสองปุกไปให้เพื่อนน่ะปุกหนึ่งให้พ่อปุกหนึ่งนะครับผม
อืม
ไปฝากอีพ่อแหลมน้ำตัวนั้น
เออดีดีเออ
กับแม่ตรงอันกับพ่อกัดพ่อตรงแม่ปี
เออเออเออ
เนี่ย
เออหมานตัวนั้น
ครับผม
หาหานักกินหมานเอาไปส่งไปที หมานครับ
<laughs> เดี๋ยวใส่ถุงให้ก่อนพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะขอบพระคุณคุณพ่อหลายๆนะครับเด้อขอบพระคุณหลายๆครับพ่อครับผมั
ครับผมครับผมครับผม คร บครับ
แล้วใส่ถุงให้ก่อนบัดนี้ เอา อันนี้จิโปมครับใหม่ๆสดๆยังไตงงยังงยังอยู่ครับนี่
ใหม่ๆดิ้นก็ยังยังอยู่
ไข่มีแต่ตัวไข่ได้ป่ะนี่
นี่
มีตัวไข่ได้นี่เพราะแช่ถังน้ำแข็งมามันเย็นดี
เฮ้ยเนาะพอดีไปฝากหมูให้แข็งนะหมู
นี่ ปลาแดกตอนปลาน้ำโขงครับพ่อ
ครับครับ
ขอบพระคุณครับพ่อครับ
ครับ
โอ้ดีใจหลาย นะครับอีพ่อว่ากันมาล่ำแถวนี้
เออ
แวะเข้าไปบ้านอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
ได้ได้นี่ไฟนี่นะไฟแรกเนี่ย
ครับ ครับผู้ลางคนว่าจารย์ว่าคือเอิ้นพ่อบ่เห็นหน้าเพราะว่าเฮาใส่แมสคุยกัน
เออ
นะครับคุณพ่ออายุ
หกสิบสี่หกสิบสี่
หกสิบสี่เห็นบ่เฒ่ากว่าพ่อจารย์ร้อยอีกกันน่ะ <laughs> แต่ว่ายังหนุ่มอยู่เด้
โอ้ยขอบคุณเลย
คนในเมืองเนาะอีพ่อคนในเมืองเนาะ
ฮะ
แต่ผู้เฒ่าคนบ้านนอกเขาก็เริ่มเป็นเบิ่งแบบเป็นส้มๆแน่นะครับ
เออ หกสิบสี่หกสิบสี่แล้ว
ครับอีพ่อเราหกสิบสี่ปีนะครับผมอ่ะขอบพระคุณคุณพ่อลูกสิได้เดินทางต่อเด้อบัดนี้เด้อขอบพระคุณครับ
ครับ ไปเดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
ครับขอบพระคุณคุณพ่อครับผม
ครับ
อยู่ดีมีแห้งอีพ่อ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ ไปพี่น้องครับมาเนี่ยเอาปลาแดกไปส่งให้เพิ่นต่อ อีพ่อมอไซค์มาเนาะพ่อเนาะ ครับผม นี่ครับแยกยโสร้อยเอ็ดนะครับอยู่เสรภูมิครับพี่น้องครับคุณพ่อวันมาหาเป่าอยู่ปากทาง นะครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้องไปไปกันต่อเลยครับ บ๊ายบายคุณพ่อ ครับผม ไปแล้วอีพ่อเราได้ปลาแดกกับจิโปมแล้วพี่น้องครับ <laughs> ไปเดินทางต่อพี่น้องเข้าบัดดิเอาปลาแดกปุกนี่ไปส่งคนก่อนครับพี่น้องครับนะ ต่อเนื่องต่อเนื่องมามาสวัสดพี่แล้วบัดนี้เมื่อกี้เอาให้คุณพ่ออยู่หัน
ไม่ใคร
แยกแยกบ้านอะไรนะ คุณพ่อแกสั่งจิโป่มสามถุงแล้วก็ปลาร้าด้วยทีนี้ท่านนี่สั่งปลาแดกปุกหนึ่งครับพี่น้องครับบ้านหลังนี้บอสโจเคยมาแม่นบ่
อืม แมนค่ะมาส่งกาแฟ
บอสโจเคยมาส่งกาแฟบ้านหลังนี้นะครับพี่น้องครับเนี่ยครับบ้านพุทธรักษา
แม่เอาอันห้างมีมให้บอสโจอยู่
โอ้ คุณแม่เอาห้างมีไหมบอสโจอยู่
แมน
ตัวได้กินอะไรลูก
กินอะไรครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
กินอะไรครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีครับครับผมเอามีเอานี่ออกก่อน
ข้ากินอยู่สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีคร
โอั
บ้
ย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องอะไรนะครับ
น้องเทรนเนอร์ครับ
น้องเทนเนอร์นะครับ
เทรนเนอร์ครับ
น้องเทนเนอร์เอาปลาร้าให้ก่อนจะได้เดินทางต่อ นะครับขออนุญาตเฮ็ดคลิปตามไล่ทาง <laughs> ที่วันสร้างมา พุกอ่าพุกนี่เดี๋ยวคุณพ่อ คุณพ่อคนเอาไปแต่พุกหนึ่งวันเดี๋ยวใส่ถุงให้ นะครับ เดี๋ยวนี้ก็สิเป็นของอีพ่อแหลมของพ่อโต้งไม่ปีแน่แล้วก็ไปต้อน
ปลายังแน่ปลาโค้งเหรอ
มีแต่ปากโขงอย่างเดียวเลย
ตีก่อน
เออใส่ถุงเลย ปลาแดกปลาน้ำโขงปลาแดกต้นนะครับพี่น้องครับได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเดินทางต่อด้วยบัตรเด้อ
จ้าเดินทางปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
คนหล่อบ๊ายบาย
จุ๊บ
จุ๊บ เนี่ย ขอบคุณครับ เดินไปทางพี่น้อง
ตรงไปกระเดี่ยวสายไฟแดง
โอเคครับขอบคุณครับป้าพี่น้องมาได้ออกเดินทางต่อห้าวนได้แล้วนะครับปลาแดก ปลาแดกตอนปลาน้ำโขงตามสั่ง ป้าบ้านให้เขาบ้านแพงเลยพี่น้องครับ มุ่งหน้าสู่ร้อยเอ็ดโอ้ทวัดบุรีก่อนทวัดบุรีแล้วก็ร้อยเอ็ดแล้วก็ เขาสารคามแล้วก็โกสุมนะครับพี่น้องครับไปเดินทางต่อพี่น้องเอ้ย ปาดครับพี่น้องครับหลังจากที่ ออกมาแต่พุ่นพี่น้องนะครับ ว่าเจ้าจิโปมไปส่งเพิ่น มาพอน้ำท่วมหนทางพอดีพี่น้องครับ ครับน้ำท่วม แต่เพิ่นให้เขามาได้แหละล่ะพี่น้องนะครับแต่ว่ามันหนังน้ำยังท่วมอยู่พี่น้องเนี่ยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ต้นน้องน้ำจักหน่อยนะครับ น้ำท่วม นะครับเซ็นเข้าไป เซ็นเข้ามาน้องบดีหมีนะครับอันทาพระสิมาบันต้นนะครับพี่น้องพอดีจานร้อยพันบันเพียงมาแล้ว พอดีสิเอาจิโปมมาก่อนนะครับเนื่องจากว่าจิโปม มันสิตายนะครับเอามาส่งเพิ่นก่อนนะครับพุ่นนะน้ำไหม เออตัว น้ำไหลแห้งพี่น้องเลย แมนเบิดครับเป็นทะเลไปเลยทางนี้นะครับพุ่น นะครับเป็นทะเลไปเลยครับฟังเสียงน้ำครับพี่น้อง อ๋อตัว เส้นน้องบัวดีหมีสิเขาไปบ้านต้นนะครับไปพระยืนนะครับพี่น้องครับเนี่ย น้ำเต็มหมดเลยพี่น้องครับ คำพอดีพี่น้องแต่ว่าผ่านบ้านเพียงมาแล้วล่ะนะครับ เออนะครับเป็นทะเลหมดเลยนะครับเนี่ย น้ำมันโอ้พุ่นนะครับทั้งหน้าพุ่นแห้งคักครับพี่น้อง เสี่ยวจิโปมไปส่งเพิ่นแต่ว่าเลยบ้านแพงมาแล้วล่ะว่าสิแวะบ้านแพงบ่ได้อันขากลับมาก่อนพี่น้องมันค่ำแล้วย่านจิโปมมันตายก่อนนะครับ แล้วจังไดก็จังสิได้เข้าไป อยู่แล้วนะครับแต่ว่าแล่นผ่านมาส่งจิโปมก่อนนะครับผู้บันสั่งจิโปม ผ่านมานี่ก็เลยมาเบิ่งนะครับ น้ำท่วมหัวแต่รถนี่พี่น้องนะครับตะกี้เขามาบ่ได้เส้นนี้นะครับเส้นหนองบัวดีหมีเนี่ย สิมาบันต้นไปพะยืนนะครับมาบ่ได้นี่หัวแต่เปิดแล่นได้นะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าน้ำมันลดลงแล้ว นะครับโอ้ยท่วมคักอีหลีนี่พี่น้องเลย ถึงน้ำจะลดแล้วแต่ว่าการ ระมัดระวังเอาคือเก่านะครับพี่น้องคนนะ นะครับ ป๊าดโถ เดี๋ยวจิโปมไปส่งคุณแม่ นะครับอยู่เต็นท์รถหมู่จัดร้อยนี่แหละพี่น้องนะครับ ก็เลยได้เข้ามาจนค่ำแล้วพี่น้อง นะครับเลยแล่นผ่านบันแพงมาเลยเพราะปกติบันแพงมันต้องหอดก่อน นะครับอันนี้จานร้อยผ่านบันแพงมาแล้วขากลับจังสิเอาไปให้ นะครับ ทั้งพ่อแหลมทั้ง บอดโจทั้งสุคนนั่นละอย่างนั้นนะครับทั้งอาจารย์อนุตีนำ นะครับ ขากลับไปจังสิไปให้เพื่อนนะครับแต่ตอนนี้เขามาผีก่อนโอ้ยน้ำพี่น้องเอ้ย เบิ่งอ๋อโถ มันลดนี่พี่น้องครับตะกี้เขามาบ่ได้เพิ่นบ่ให้เขานะครับแต่ว่าตอนนี้ เขามาได้แล้วนะครับเออพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยก็มีคนไทยกล้องให้สิใครอยู่พี่น้องการลอยมาผู้เดียว นะครับมันก็เลย โอ้ยสายอยากในจักหน่อยนะครับ นี่ นี่ครับ ขนาดว่าลดแล้วด้วยเนี่ย ว้าเถอะ แต่ก็ยังดีครับที่เขาเจ้าเปิดให้เรียนนะครับปกติสิอ้อมไปไกลขนาดได้พี่น้อง นะครับผู้ใดสิมาบ้านต้นนี่ต้องอ้อมไปไกลโอ้มีหอดโอ่งแดงบัดนี้ โอ่งอย่างน้อมาตั้งอยู่ข้างทางนี่เนาะ โอ่งมาน้ำน้ำบ่ครับพี่น้องนี่ อาจจะเป็นโอ่งมาน้ำน้ำเหรอครับ โอ้ย โคตรล่ะ เป็นทะเลไปแล้ว อ้าวเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ตอนน้องเอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ น้ำท่วม อยู่นี่เป็นเดือนแล้วครับหัวแต่รถนะครับผม คุณน่ะ น้ำท่วมอยู่นี่เป็นเดือนแล้วหัวแต่รถหัวแต่เห็นน้ำรถนะครับพี่น้อง ก็เลยโอ้ย เก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ตอนน้องก็น่าสนุกนะครับ เห็นรถเขาเที่ยวเขามาเขาจะว่ามาได้แล้วก็เลยเขามาน้ำเพิ่นนะครับเนี่ยเห็นไหมครับพี่น้องครับอ่ะโอเคพี่น้องครับเดี๋ยวตั้งไหนปุละฮอดบางแพงจังว่ากันนะครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เอาจิปมมาส่งคุณแม่ก่อนนะครับทั้งหนองบัวดีหมีทั้งบ้านต้นพระยืน บ้านต้นพระยืนนะครับ โอ้เด็กหน่อยมาเล่นน้ำกันสนั่นพี่น้องครับ รถกัดเลียนไล่ทางได้อยู่นะครับพี่น้อง แต่ว่ากัดเลียนแห้งบ่ได้ครับเพราะน้ำมัน อันตรายนะครับโอ้ยมองในแห้งถ่วมแห้งพี่น้องจานร้อยสิไปได้จังไดเนาะบัดนี้เนาะ เอา โอ้โอ้น้ำเขารถ ปาดน้ำเผือดแห้งพี่น้องเอ้ย โอ้น่ะบ้านคนมาท่าน เบิ่งบ้านคนนะพี่น้องครับนั่นโอ้ยเพิ่นสิอยู่จังไดน้อเพิ่นเที่ยวจังไดน้อบัดนี้น้อ นะครับ มันบ่ไปไสมาไสเลยน้ำนะครับมันอังกันอยู่นี่พี่น้องนะครับ ระบบนิเวศบ้านเราเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ เบิ่งเพิ่นลุยน้ำมาพี่น้องครับเนี่ยเพิ่นย่างลุยน้ำมาโอ้ยเนาะ เพิ่นย่างลุยน้ำมาพี่น้องครับเนี่ย อันนี้หนทางนะพี่น้องนะครับเนี่ยจานลอยมาเนี่ยเป็นหนทางครับพี่น้อง ปกติมามันบ่เคยท่วมจักเทื่อครับมีปีนี้ท่วมครับพี่น้องครับเนี่ย โอ้ย รถต่ำมาบ่ได้ครับรถต่ำนี่แต่ว่ารถสูงมาได้อยู่ รถเก๋งนี่เบิดสิทธิ์เด้อครับเด้อ รถเก๋งนี่หมดสิทธิ์เลยนะครับ รถเก๋งหมดสิทธิ์เลยเนี่ยนะครับ โอ้ย พวกน่ะ เบิดสิทธิ์ครับรถเก๋งเนี่ยมาบ่ได้ครับเส้นนี้แต่ปิกอัพมาได้อยู่พี่น้องนะครับ เนี่ยรถเก๋งจอดเลยนะครับไปบ่ได้เลยนะครับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับเก็บภาพบรรยากาศ ฝากพี่ต้นน้องนะครับน้ำท่วมหัวแต่รถนะครับ นี่นะครับพระยืน นะครับ อ่ะแล้วข่าวบ้านแพงจังติดตามคลิปต่อไปพี่น้องครับตอนนี้เอาจิโปมมาส่งคุณแม่ซะก่อนนะครับมันสิเด็กมันสิคำก่อนยันจิโปมตายเพราะเพิ่นสร้างไว้หลายนะครับเพิ่นสร้างไว้หลายพี่น้องทั้งนี้เพิ่นสิเอาหลายนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะได้ข่าวบ้านแพงจังว่ากันอีกจะคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ข้าแต่เดินทางมาเลยบ่ได้ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งบันไดนะครับ ช่วงนี้นะครับผมอ้าวแล้วจะได้กันเขาแมวล่าท่านกับจังเขาพี่น้องครับค่ำแล้ว เอาสบายดีอยู่ดีย่ำมาแรงอยู่ดีมีแห้งย่ำมาแรงพี่น้องครับโอ้ รินกับพันกัน มาเมื่อยๆครับรถผู้เดียว นะครับเอา จวดจวดจวด